ใครเคยบ้างครับ อยู่ดีๆก็คิดได้ว่าจะทำอะไร แต่พอเดินไปเข้าไปในบ้าน อ้าว ลืมซะแล้วเมื่อกี้จะทำอะไรนะ ใครเคยบ้างครับ เจอใครคนหนึ่งเมื่อก่อนคุ้นเคยกันดี แต่ตอนนี้ลืมชื่อเขาซะงั้น และเคยไหมครับ เก็บของบางอย่างเอาไว้ดีเกิน พอจะใช้งาน เอ๊ะ เอามันไปไว้ตรงไหนเนี่ย และเคยไหมครับ จัดเตรียมข้าวของไว้อย่างดี พอถึงเวลาลืมเอามาซะงั้น หากใครมักหลงหลงลืมลืมบ่อยๆ ความจำเราอาจจะไม่ดีหรือนี่ ไม่ต้องกังวลใจนะครับ ในตอนนี้ครับอาหารสมองกับ The BookTeller มีวิธีง่ายๆ สนุกๆ ในการพัฒนาความจำให้ได้ลองทำกันดู วิธีสนุกๆ พัฒนาความจำใน 9 วิธี 9 วิธีนี้ทำได้ทันทีไม่ยุ่งยาก เน้นการปฏิบัติ ถ้าอยากสนุกกันและพัฒนาความจำไปด้วยกัน ลองติดตามฟังกันในตอนนี้ครับ หลงหลงลืมลืมจำอะไรได้ไม่ดี บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่มันก็น่ารำคาญหงุดหงิดใจใช่ไหมครับ และหากเราไม่พยายามพัฒนาสมองพัฒนาความจำของเรา ในอนาคตมันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้ ล่าสุดนะครับก็เกิดปัญหานี้กับผมบ่อยเหมือนกัน แม้จะไปแคมปิ้งเตรียมของอย่างดี อ้าวพอไปถึงลืมเอาเต็นท์มาซะงั้น เตรียมกล้องถ่ายรูปมากะจะถ่ายรูปสวยๆมาอวดกัน อ้าวลืมเอา memory card มา อ้าวโทรศัพท์แบตหมด แต่ลืมดันเอาสายชาร์จไปซะงั้นเนี่ยนะครับ แม่เรื่องแบบนี้มันช่างน่าหงุดหงิดใจเสียจริงๆ หากใครมีอาการคล้ายๆกับผมแบบนี้ ผมก็อยากจะชวนให้เรานั้นมาลอง9วิธีสนุกๆในการพัฒนาความจำของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่วิธีแรกครับ เคี้ยวหมากฝรั่ง มีงานวิจัยจากแดนผู้ดีประเทศอังกฤษนะครับที่พบว่าการเคี้ยวหมากฝรั่งนั้นจะช่วยเพิ่มความจำระยะสั้นและระยะยาวของเราได้ดีกว่า คนที่ปล่อยให้ปากอยู่เฉยๆไม่ได้เคี้ยวอะไร ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็มีสมมุติฐานหลายอย่างนะครับเพื่ออธิบายเรื่องนี้ เขาบอกว่าการเคี้ยวหมากฝรั่งนั้นอาจจะไปกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดในสมองเรา เพิ่มการสูบฉีดเลือดให้ไปเลี้ยงหัวใจ และการเคี้ยวหมากฝรั่งนั้นก็ยังช่วยส่งผลต่อการทำงานของบริเวณสมองที่เรียกว่าฮิปโปแคมปัสที่ช่วยในเรื่องของความจำด้วย ซึ่งการเคี้ยวหมากฝรั่งนั้นยังทำให้เรานั้นมีสมาธิเพิ่มขึ้นอีกด้วย ซึ่งหลายๆคนเนี่ยนะครับก็มักใช้การเคี้ยวหมากฝรั่งมาเพิ่มสมาธิให้กับตัวเอง เวลาที่ต้องจดจ่อกับงานที่ทำตรงหน้าอีกด้วย อ้าวก็ลองกันดูนะครับ คุณฟังมีหมากฝรั่งลมหายใจสดชื่นแบบไหนแนะนำกันบ้าง ก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ต่อมาวิธีที่2ครับ กรอกลูกตาไปมา วิธีนี้อาจจะฟังดูบ้าๆบอๆแต่ก็มีประโยชน์นะจ๊ะ การกรอกลูกตาไปมาสามารถช่วยกระตุ้นความจำของเราได้ดีเลยทีเดียว ว่ากันว่าการเคลื่อนไหวดวงตาโดยเฉพาะในแนวนอนเนี่ยนะครับ คือกรอกไปทางซ้าย กรอกไปทางขวา ช่วยกระตุ้นและเชื่อมโยงสมองทั้งสองซีกของเรา ซึ่งในการศึกษาหนึ่งพบว่าผู้เข้าร่วมการทดลองที่ขยับตาไปมาซ้ายขวา โดยใช้เวลาเพียง 30 วินาทีเป็นประจำทุกเช้าตอนไปทำงาน เขาจะมีประสิทธิภาพความจำดีขึ้นโดยเฉลี่ยถึง 10% หรือมากกว่านั้นครับ น่ะ ก็ลองดูกันหน่อยนะครับคุณฟังครับ ตาของเราก็ใช้กันอยู่ทุกวัน เอ้า ลองดูครับ กรอกไปทางซ้าย กรอกไปทางขวา กรอกตาหวานๆของเราดูซิจะช่วยได้ไหม ต่อมาวิธีที่ 3 ครับ กำหมัดเอาไว้ งานวิจัยจากนักจิตวิทยาของรัฐนิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกานะครับ ได้กล่าวว่าการกำมือขวาของเราเอาไว้เป็นเวลา 90 วินาที ช่วยในการสร้างความจำในการเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ดีขึ้น ในขณะที่การกำมือซ้ายด้วยเวลาเท่าๆกันนะครับ ก็จะช่วยในการเรียกคืนความทรงจำเก่าๆของเราได้ดีขึ้น กำมือขวาก่อนจำข้อมูล และกำมือซ้ายในการเรียกข้อมูลออกมานั่นเองครับ ซึ่งเหตุผลก็เป็นเพราะว่าการกำหมัดนั้นเป็นการเปลี่ยนวิธีการทำงานของสมองเราชั่วคราวนั่นเอง ถัดมาวิธีที่ 4 ครับ เล่นเกมพัฒนาสมอง อยากให้สมองฟิตๆมันก็ต้องกระตุ้นน้องเขาหน่อย การฝึกสมองโดยการเล่นเกมประเภทปริศนาเชาวปัญญา อักษรไขว้ crossword เกมทายคำหรือแนว puzzle แนววางแผนต่างๆนะครับ แม้กระทั่งการเล่นหมากรุกหมากฮอสหมากล้อมต่างๆ ก็ช่วยพัฒนาความจำสมาธิ ความตื่นตัวของสมอง พัฒนาระบบประสาท และแม้กระทั่งอารมณ์ของเราได้ครับ เพราะเกมเหล่านี้มีความท้าทายและมันก็ปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา สมองของเราจึงทำงานได้ดีขึ้น ดังนั้นครับก็ลองหาสักเกมมาเล่นดู ส่วนตัวผมนะครับก็ชอบเล่นบอร์ดเกมออนไลน์ในโทรศัพท์ แล้วก็จะมีเกมหมากรุก เกมต่อคำศัพท์อย่าง Scrabble ออนไลน์ เกมนี้เราก็จะได้แข่งกับคนจริงๆ เลยท้าทายอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับ คุณฟังมีเกมไหนที่แนะนำกันบ้าง ก็แนะนำได้นะครับ ต่อมาวิธีที่ 5 วาดเส้น มีงานวิจัยจำนวนมากแสดงให้เห็นว่าการวาดเส้นสามารถช่วยให้เรานั้นจดจ่อเข้าใจแนวคิดใหม่ๆ และเก็บข้อมูลความจำไว้ได้ดีขึ้น เพราะการวาดเส้นครับฝึกให้เรามีสมาธิ ฝึกให้เราจดจ่อกับสิ่งที่ทำตรงหน้า ยิ่งเราวาดในกระดาษนะครับ จะช่วยส่งเสริมให้เรามีความคิดสร้างสรรค์ และถ้าหากคุณฟังคนไหนมีลูกนะครับ เวลาลูกเราจะขีดจะเขียนอะไร ก็สนับสนุนให้เขาขีดให้เขาเขียนดีกว่านะครับ มันดีสักกว่าการที่เรานั้นให้เขาเล่นโทรศัพท์อย่างเดียวเลย และกับตัวเราอาจจะแบบเวลาพักทำงาน เวลาพักจากห้องเรียน แทนที่จะหยิบโทรศัพท์มากดมาเล่น อาจจะลองวาดเส้นสักหนึ่งรูปทุกวันในสมุดจดของเราก็ได้ ซึ่งการขีดเขียนนอกจากจะพัฒนาความจำยังพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ของเราได้ดีอีกด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่วิธีที่ 6 ครับ คือการหัวเราะ <laughs> ไม่ใช่หัวเราะแบบคนบ้านะครับ แต่ให้เรานั้นหัวเราะแบบคนมีความสุข การหัวเราะในที่นี้ไม่ใช่อยู่ๆก็หัวเราะ แต่แบบให้เราลองหาดูหรือหาอ่านเรื่องตลกๆ หรือลองนึกถึงเหตุการณ์ขำขันที่เคยเกิดขึ้นกับเราก็ได้ ซึ่งมีงานวิจัยนะครับบอกว่าหลังจากดูวิดีโอตลกเป็นเวลา 20 นาที ระดับคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนความเครียดที่ส่งผลต่อความจำของเราจะลดลง และแน่นอนครับการหัวเราะเป็นประจำทุกวันจะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพโดยรวมของเรา สุขภาพใจ สุขภาพจิตดี มีความสุขก็ส่งผลให้สุขภาพกายของเรานั้นมีความสุขแข็งแรงไปด้วย ส่วนตัวผมเองเวลาวันไหนที่รู้สึกตึงเครียดมา บางทีแบบอ่านหนังสือเราก็ไม่มีอารมณ์อ่านนะใช่ไหมครับ เราก็เลยต้องใช้วิธีการหาคลิปตลกๆดู แหมมันช่วยผ่อนคลายทางอารมณ์ การดูคลิปตลกๆ การดูเรื่องตลก มันช่วยได้ดีจริงๆเลยแหละครับ ถัดมาวิธีที่ 7 ครับ ปรับท่าทางของเราให้ดูดี บางคนชอบเดินหลังค่อม เดินคอตก ทำไหล่ตก ทำหน้าตาเศร้าสร้อย ลองเปลี่ยนท่าทางของตัวเองดูครับ ทำท่าทางที่ดูดี หลังตรง หน้าตึง นมตั้ง ดูมั่นใจ ทำท่าทางแบบคนมีความสุขกันนะครับ ทำท่าทางในแบบที่เรามีความสบายใจกับมัน ซึ่งมีงานวิจัยพบว่าท่าทางของเราสามารถวัดผลหน่วยความจำของสมองได้ หากเราทำคอตกก้มหน้าก้มตาท่าทางแบบคนไม่มั่นใจเลย สมองจะมีความจำที่ลดลงโดยธรรมชาติ เพราะการทำท่าทางเหล่านี้ครับทำให้อารมณ์ของเราแย่ลง ร่างกายไม่กระฉับกระเฉงทำให้เลือดไปไหลเวียนเลี้ยงสมองได้ไม่เพียงพอ เมื่อเลือดไปเลี้ยงสมองได้น้อยลงประสิทธิภาพการทำงานก็ลดลงด้วย ซึ่งเขาบอกว่าท่าทางดีๆของเรานั้น อย่างเช่นการนั่งตัวตรงทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นถึง 40% เลยแหละครับ ยืดตัวตรงหน่อยนะครับ ต่อมาวิธีที่ 8 ครับ เดิน เดิน แล้วก็เดิน เพราะการเดินคือยาที่ดีที่สุดของคนเรา ซึ่งงานวิจัยได้แสดงให้เห็นว่าผู้สูงอายุที่เดินเป็นประจำทุกวัน ฮิปโปแคมปัสจะเกิดการตื่นตัวครับ จะมีความจำดีขึ้นจำอะไรได้มากขึ้น หลงลืมน้อยลง เมื่อเทียบกับผู้สูงอายุที่นั่งนั่งนอนนอนไม่ค่อยได้เดินไปไหนมาไหนเลย เพราะการเดินช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังสมองมากขึ้น ส่งผลให้มีการส่งสารอาหารและออกซิเจนไปยังสมองได้ดีขึ้นด้วย ผมคนหนึ่งนะครับคุณฟังครับชอบเดินในตอนเช้าเดินในตอนเช้าสัก15นาทีนี้โอ้โหอารมณ์ดีแจ่มใสเลยนะครับนอกจากสุขภาพของเราจะดีแล้วยังช่วยฝึกสมาธิของเราอีกด้วยอย่างน้อยๆนะครับคุณฟังครับถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายการเดินนี่ก็ช่วยได้มากเลยทีเดียวนะครับในแต่ละวันลองให้ตัวเองเดินเยอะขึ้นอย่างเช่นการใช้บันไดแทนลิฟต์หากได้ไปชั้นที่สูงไม่มากนักนั่งทำงานนานๆลองลุกขึ้นเดินไปเข้าห้องน้ำก็ได้ไปดื่มน้ำก็ได้ให้ตัวเองลุกเดินบ่อยๆขยับร่างกายบ่อยๆนะครับทุก1ชั่วโมงก็ดีไปซื้อของใกล้ๆแถวนี้แทนที่จะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปก็ลองเดินดูกันบ้าง ลองใช้การเดินให้เยอะขึ้นในแต่ละวันครับเพราะการเดินคือยาวิเศษของคนเรา และสุดท้ายครับวิธีที่จะช่วยพัฒนาความจำของเราก็คือการทำสมาธิ วิธีนี้เป็นวิธีที่เราได้ยินกันบ่อยอยู่แล้วนะครับแต่เราไม่ควรมองข้าม งานวิจัยแสดงให้เห็นว่าแม้แต่ผู้ที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำสมาธิเลยก็สามารถปรับปรุงพัฒนาความจำได้ในเวลาเพียงแค่8สัปดาห์หลังจากทำสมาธิเท่านั้น ซึ่งการทำสมาธิเป็นประจำช่วยเพิ่มความสามารถในการจดจ่อและความจำระยะสั้นของเราได้ดีขึ้นในโรงเรียนแพทย์ของฮาร์วาร์ดนะครับได้เปิดเผยว่าคนที่นั่งสมาธิสามารถควบคุมจังหวะอัลฟาได้มากขึ้นซึ่งจังหวะอัลฟาเป็นคลื่นสมองที่เชื่อกันว่าสามารถกรองสิ่งรบกวนทำให้เรามีสมาธิในชีวิตประจำวันของเราได้ดีขึ้นซึ่งช่วยให้สมองของเรานั้นประมวลผลถึงสิ่งที่สำคัญที่เราต้องจดจ่อได้นานขึ้นนั่นเองครับ และนอกจากนี้ครับการทำสมาธิยังช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังสมองช่วยเพิ่มกลไกการจัดระเบียบความทรงจำช่วยให้สมองของเราไม่ฟุ้งซ่านไม่ทำงานหนักมากเกินไปซึ่งในการทำสมาธิครับเราก็ลองเริ่มทำแบบง่ายๆครับอาจจะชัก2นาที3นาทีหรือ5นาที และไม่ต้องตึงเครียดนะครับว่าต้องนั่งขัดสมาธิต้องหลับตาลงการทำสมาธิมีหลายวิธีครับเช่นการเดินการนอนการอ่านหนังสือแบบนี้ก็ทำสมาธิได้เหมือนกันหลักก็คือเอาแบบที่เราทำได้ง่ายสะดวกสนุกแล้วเราจะอยากทำมากขึ้นนานขึ้นและกลายเป็นนิสัยที่ดีของเราไปเลยครับ นี่ก็เป็น9วิธีสนุกๆในการพัฒนาความจำของเราใครหลงลืมๆจำอะไรก็ไม่ค่อยได้ลองนำวิธีเหล่านี้ไปลองทำกันดูนะจ๊ะสรุปในตอนนี้ให้ฟังกันอีกครั้งนะครับวิธีสนุกๆในการพัฒนาความจำของเราวิธีแรกก็คือ วิธีแรกก็คือการเคี้ยวหมากฝรั่งนะครับ วิธีที่2ครับกรอกลูกตาไปมาซ้ายขวาวิธีที่3กำหมัดเอาไว้วิธีที่4เล่นเกมพัฒนาสมอง วิธีที่5วาดเส้นวิธีที่6หัวเราะ วิธีที่7ปรับท่าทางของเราให้ดูดีวิธีที่8เดินเดินแล้วก็เดินและวิธีที่9ครับ ทำสมาธิ หวังว่าทั้ง 9 วิธีนี้จะทำให้คุณฟังนั้นสนุกและนำไปใช้ได้ผลดีกันนะครับ ใช้แล้วได้ผลเป็นอย่างไรก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องนี้ The BookTeller ครับ ชอบตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ และถ้าใครเข้ามาฟังกันใหม่ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ The BookTeller จะนำสาระดีๆจากการอ่านหนังสือบทความดีๆ มาเล่าให้กันฟังเป็นประจำ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องดีๆ ก็กดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ